ไปไหนละไอช่อนอะ
ซ่อน ซ่อนหลายครั้งแล้วมัน
ไอช่อนไอนินไปไหน ไอช่อนไอนินปลาหมอ ปลาซิวก็ยังดีเนาะแหนบ
ถูก ขึ้นไปละขึ้นมาอืมมันมาถูก ถูกเลย มันตกจัง โอ้มันจะมาก็อุ่นแฟนสิ
นั่นน่ะลุยไปเลย
โอ้ยตาย ปกป้อมบิด
มันสวนนะสวนสวิงอะ
ถูก
หลบเร็วน้ำมันเยอะอยู่ลมคือ หลบเร็วเนาะ
อืม
แต่แมงนิ้ว แต่กุ้งหอย
เร็วเร็วเออ
ปลาซิว ปลานิลมาได้เลยล่ะ
ได้ น้ำนัก
เออ
ไปเอาหินซ้อนมันไปได้ยังไงนะ มันต้องตกจำ ได้เลย ถูก